เดือน 4 ก็ตรุษสงกรานต์ สรงน้ำพระเจ้าใหญ่ สรงน้ำธาตุ สรงน้ำผู้เฒ่าผู้แก่แล้ว เดือนหน้าแม่ หมอลำใจเกินร้อยเหลืออีก 70 กว่าคิวงานการแสดงกะสิเบิดแล้วนะครับ สำหรับคิวงานการแสดงของหมอลำใจเกินร้อย ปีหน้า จักสิได้มาบ่ได้มาเนาะ คนเฮามันชีวิตไม่แน่นอนครับ ความแน่นอนเป็นสิ่งไม่แน่นอน เฒ่าก็ตาย น้อยก็ตาย หนุ่มก็ตาย ซุมื้อนี้แม่ อย่าว่า โอ้ย มื้อนั้นจั่งมา มื้อนี้จั่งมา พอฮอดมื้อก็บ่ได้มาคือเก่านะครับ นี่แม่สนาม โอ้ย เอามองมาใส่ เอาเบ็ดมาพร้อม เอาสะดุ้งมายก เอาสวิงมางมปลาพี่น้อง วันนี้อยู่ที่สระอโนดาต เตยม่วนๆ ฮ้อนแล้วก็ลงน้ำอาบน้ำพร้อมเลยมื้อแลงนะครับ โอ้ย พุ้นน่ะ สะออนหลาย มีเทิงหน้าเทิงหลังสระ น้ำใสดีพร้อม เมื่อคืนนี้เป็นสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ มื้อนี้เป็นงานมื้อสุดท้ายแล้วกับหมอลำใจเกินร้อยนะครับ มาก่อนนั่งหน้ามาซาบ่ได้เบิ่งนะครับ เพราะว่าสนามมันแคบนะ บ่พายเลาะเบิ่ง กะแหล่มาเด้ มาซอยกันเก็บบักกะบกเด้อ มื้อแลงบ้านทองหลาง แหล่มาทั้งพุ้นทั้งร้อยเอ็ด พายุฤดูร้อน เก็บบัตร 100 บาทเด้อแม่นะครับ เก็บบัตร 100 บาท สมทบทุนบูรณะปฏิสังขรณ์วัดสระปทุมบ้านทองหลางนะครับ รายได้ทั้งหมดนะครับ มอบให้กับทางวัดนะครับ เก็บบัตร 100 บาท ได้เฮ็ดบุญพร้อม ได้ม่วนสายหูสายตาพร้อม เพิ่นว่าผู้ใดม่วนผู้ใดซื่นผู้นั้นสิอายุยืนยาว 100 ปีครับ ผู้ใดจับเข่าเป่า นั่งจับเข่าเป่าขา ผู้นั้นเป็นหนี้ ธ.ก.ส. หลาย เพิ่นว่า มื้อแลงมาตุ้มมาโฮมเอาลูกเอาหลาน หมอลำใจเกินร้อย มาพร้อมกับทีมงาน 300 กว่าชีวิตครับ ได้เบิ่งลำเลียง ได้เบิ่งตลก ได้เบิ่งโชว์นะครับ ได้เบิ่งหลากหลายรูปแบบในการแสดงนะครับ งานกะสิเบิดแล้ว บัดนี้กะสิบ่ได้มีหมอลำให้เบิ่งแล้วเด้แม่นะครับ 3 เดือนในการซ้อมฟอร์มผลงานใหม่ในฤดูกาลที่ 9 นะครับ ผู้เก่าก็คือสิยังอยู่ ผู้ใหม่ก็สิมาหานะครับ สำหรับฤดูกาลที่ 9 จักไผสิไป ไผสิมา ไผสิอยู่นะครับ ก็ยังบ่ทันฮู้นะครับ ปิดวงเปิดวงจั่งสิได้ฮู้ได้เห็น จักหน่อยมันก็สิเข้าหน้าฝน พอเข้าหน้าฝนก็สิตากฝนกันแล้วแม่นะครับ จะได้เห็นบรรยากาศตากฝน มันเป็นอย่างที่หลีกเลี่ยงบ่ได้นะครับ หมอลำเจอสามฤดูใน 1 วันนะครับ บางมื้อก็ลำบาก บางมื้อก็ อย่างมื้อคืนนี้ลำบาก บางคนก็นอนอยู่หน้าธาตุเพิ่น คุณพ่ออีหยังนี่ล่ะ กับคุณยาย มีหยังอยู่หน้าธาตุเพิ่น บ่าวนนท์ โอ้ย อันพ่อเฒ่าแม่เฒ่า พ่อตู้แม่ตู้ พ่อโซนแม่โซนเอ้ย ผู้ข้ามาหาเงิน มาไกลบ้านไกลเมือง ขอเพิ่งพาอาศัย ขอหลับขอนอนหน้าบ้านเจ้าได้เด้อ อย่ามาจับขาลูกหลาน ข้อยก็ว่าจังซี่นะ หลับจนซอดแจ้ง ทีแรกบ่าวนนท์ว่าหลับจักอันงีบ อันนอนเล่นจักหน่อยก่อน พอดีสัญญาณอินเทอร์เน็ตมันมีแค่ 2 ขีดเนาะ บ่าวนนท์ว่าหัวหน้าขึ้นไป บ่าวนนท์สิมาอัดคลิปนะครับ เพื่อที่เอามาให้เบิ่งนะ มันไลฟ์สดบ่ได้นะครับ ลองไลฟ์แล้วสัญญาณมันบ่ได้ มื้อวานนี้ วัดคุ้มวนาราม อำเภอพนมไพร หลับนอนเล่นไปเล่นมาหลับ ตื่นมาตี 4 ส่อโทรมาหาหัวหน้าพอดี บ่าวนนท์ก็เลยตื่นนะครับ วันนี้บ่าวนนท์ออกมาไลฟ์ซุมื้อแม่ ไลฟ์สดอันทางเพจนั่นน่ะ ไลฟ์ซุมื้อ แต่ถ้ามื้อใดสัญญาณบ่ดี บ่าวนนท์บ่ไลฟ์นะครับ ไม่ได้ไลฟ์สดนะครับ แม่ก็ต้องเข้าใจนำเด้อแม่ บ่แม่นสิมีสิแต่สิฆ่าข่อยเด้นะครับ ไลฟ์สดให้ชมทุกวัน เป็นตาฮ้อนแท้แม่บรรจง เมื่อคืนเป็นเรื่องปกติแม่ สวัสดีสู้เพื่อแม่ ส่วนใหญ่ขี้เหล้า ขี้เหล้า ขี้เหล้าสิเว้าบ่รู้เรื่อง ขี้เหล้าสิอุ่นอวย ถ้าว่าไลฟ์สดหน้าเวทีปุ๊บ ถ้าขี้เหล้ามาอุ่นอวยข่อยนี่ ข่อยเป็นตาหุนหวยอีหลี ส่วนใหญ่ขี้เหล้าแม่เว้าบ่รู้เรื่อง